คุณไม่ต้องชวนผมหรอก เมื่อไหร่คุณเอาอุดมการณ์กลับมาผมกลับไปเอง กล้าพูดว่าอุดมการณ์กลับมาเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะเห็นคนที่ออกไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยกลับเข้าไปแน่นอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Nation Insight ทุกๆวันศุกร์ครับพูดคุยกันที่เดิม
ครับ
ร้านกาแฟเดิมถกกันสภากาแฟเหมือนเดิม
<laughs> ทำไมไม่กาแฟร้านนี้ไม่มีคนมาซื้อเลย
เอาแม่ค้าหายไปไหนเนี่ย
แม่ค้าไม่มีคน
อ๋อ
แม่ค้าไม่มีคนซื้อก็ไม่มา <laughs> สโลแกน
สภากาแฟ Nation Insight วันนี้พูดกันเรื่องหนึ่ง
ครับ
นับถอยหลังไปเลยครับวันนี้วันที่ 10 อีก 8 วันข้างหน้า พรรคการเมืองที่เป็นสถาบันหลักเสาหลักของประเทศมาอย่างยาวนาน จะเข้าสู่โหมดการฟื้นฟูกิจการ โดยการโหวตเลือกหัวหน้าและกรรมการบริหารพรรคใหม่ มาทำแผนฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ประชาธิปัตย์เลยเหรอต้องจับตาประชาธิปัตย์เลยเหรอ
ใช่
โอ้โหนี่
เพราะมันจะบอกเราเรื่องว่า ทิศทางการเมืองของฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยจะมีแต่พระภูมิหรือว่าจะมีตัว พระแม่ธรณีเข้าไปด้วย
คำถามคือ ประชาธิปัตย์ถ้ามีหัวหน้าพรรคคนใหม่ที่ชื่อหัวหน้าพรรคคนเดิม เคยเป็นมาแล้วแล้วกลับมาใหม่อย่างคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ย จะสร้างแรงกระเพื่อมให้ประชาธิปัตย์เนี่ยมีคะแนนเสียงคะแนนนิยมมากขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนตรงนี้คนถามเนี่ยเพราะคำว่าอภิสิทธิ์เนี่ยตอนนี้มันเลยไปแล้ว
ครับ
มาแน่อภิสิทธิ์หัวหน้าแน่หัวหน้าพรรคแน่นอน
ครับ
นะ แล้วคุณอภิสิทธิ์จะสามารถดึงได้ไหมนี่คำถามนี่คำถามเดียวนะ
เอางี้ก่อน คุณผู้ชม ใครที่ชอบไ
ชอบไถ
ถมือถือ
ดูโซเชียลมีเดีย
ยกมือถือไปดูได้เลยตอนนี้ population และกระบวนการสื่อความว่าด้วยเรื่องอภิสิทธิ์ใน YouTube ใน Facebook เต็มไปหมดเลย
เต็มเลยเหรอแสดงมีการจัดทำ
มีเพจเฉพาะขึ้นมาเพื่อเชียร์อภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์เป็นร้อยเลยครับ
มี เหรอ คือจริงไม่ต้องเชียร์ยังไงก็ข้างในไม่มีปัญหาแล้วมั้งตกลงมาแล้วนี่
พี่วีขนาดว่ามีการ battle เลขาธิการพรรคกัน4คนขนาดว่ามีการสร้างเพจ เบสกันว่าด้วยเรื่องกรรมการบริหารพรรคแต่ละคนเลย แสดงว่า มีการจัดตั้ง
สร้างกระแสปูกระแส
เอาละคราวนี้เราพูดกันแล้วก่อนหน้านี้ว่าอภิสิทธิ์มาแล้วไง
อ๋อพิสิทธิ์เสร็จแล้วก็มาแล้วไงเลขาธิการก่อน ตัวเต็ง
เลข คุณชวนพูดวันก่อนเราไปสัมภาษณ์คุณชวน
ใช่ใช่
เนชั่นไปสัมภาษณ์คุณชวนมาคุณชวนพูดชัดครับในการเลือก โหวตกันรอบนี้จะโหวตกันในเชิงโครงสร้างของ หัวหน้าพรรคก่อน แล้วถึงจะเลือกกรรมการบริหารพรรค
ครับ
ส่วนเลขาธิการพรรค จะเป็นอำนาจของหัวหน้าพรรค ที่ไปคัดสรรคนเข้ามาแล้วเสนอให้ที่ประชุม พิจารณา
ซึ่งเมื่อเป็นสิทธิ์ของหัวหน้าพรรคในการคัดเลือกคู่ขา คนที่ทำงานอย่างใกล้ชิด
รู้สึกคุณจะคู่ขา
<laughs> ไม่รู้พอดีมันหลุดมันคำมันติดในสมอง ไม่รู้คู่ขามันติดในหัวตลอด
ถูกแล้ว
ก็ไม่คู่หูแต่ทำไมเขาต้องเอา
คู่หู
อวัยวะของคนมาเทียบกับคู่หูบ้างคู
body
่
เอา body ร่างกายมาว่า
<laughs> ตอนนี้ ก็ คู่หูสำคัญ ตำแหน่งเลขาที่อยู่กับหัวหน้าพรรคคุณอภิสิทธิ์อ่ะตอนนี้ถูกเพ่งเล็งไปที่คนที่อยู่ในภาคเหนือ ที่อยู่ที่เป็นจังหวัดที่ไม่เคยแห้งเลย จังหวัดที่ไม่เคยแห้งเลยเป็นอยู่ในภาคเหนือจังหวัดที่ไม่เคยแห้ง
อ๋อจังหวัดตาก <laughs> เพราะมันตากอยู่นั่นแหละครับตอนนี้
ชื่ออะไรนะ
ชื่อคุณชัยวุฒิบานวัฒน์
ชัยวุฒิ บรรณวัฒน์มาแรงมาก
อดีตเลขาธิการพรรคคนเก่าและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
คือคำถามพี่โอง่ายๆเลยนะคุณอภิสิทธิ์กับคุณชัยวัฒน์คุณชัยวุฒิเคยเป็นคู่
ชัยวุฒิ
partner มาก่อนแล้วนะเคยเป็นหัวหน้าพรรคเลขามาแล้วเนี่ยในครั้งอดีตเนี่ยมันยังขายได้ไหมชุดเนี้ย
เขาบอกว่าตอนนี้ที่เขาทาบคนที่ยังเป็นเลขาธิการพรรคที่พูดคุยกันจริงๆอะนะจริงๆเขาต้องการ คนนอกเข้ามา แต่คนนอกไม่มา
อย่างแบบมาดามแป้งนี่เป็นเลขาเนี่ยได้ไหม
มาคุยกันเรียบร้อยแล้ว มาดามแป้ง ไม่รับตำแหน่งเลขาธิการพรรค
หรือนู่นเลยเอาแบบไปดูรายชื่อคนที่ออกจากพลังประชารัฐบ้างก็ได้ไหมดร.อุตตมะคุณสนธิรัตน์
คุยแล้ว
มีด้วยเหรอมีคุยเหรอ
คุณสนธิรัตน์กับทีมเข้าแต่ว่าคุณสนธิรัตน์ ก็
ไม่ได้เป็นเลขาเหรอ
ไม่ได้เป็นเลขาธิการพรรค
อ๋อเป็นทีมเข้ามาเป็นรองหัวหน้าพรรควันนี้เหรอ
เป็นทีม ต่อมาคุยกันแล้วกับ
ใคร
ต้นสน
ต้นสนเห็นมีภาพอยู่วันก่อนในไอ้คุณกรณ์ด้วยนี่
นะเขาต้องการให้มาเป็นเลขาธิการพรรคด้วยนะ
นี่จะแบบคนรุ่นใหม่แบบนี้เป็นเลขาธิการพรรคเนี่ย มันก็จะดูสดชื่นขึ้นหน่อยแต่ว่ามันไม่ค่อยตรงบุคลิกของประชาธิปัตย์นะประชาธิปัตย์ตรงที่ว่าหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคนี่มันคนละมันบู๊กับบุญอะปกติใช่ไหมเหมือนท่านนายกชวนเนี่ย เลขาคือใครกำนันสุเทพ หรือว่าเสนัน
เสนัน
เห็นยังคนละแบบคนละขั้วเลย
เอาพูดง่ายคือหัวหน้าพรรคเนี่ยขาวขาวเป็นเชิงสัญลักษณ์ไป
หัวหน้าพรรคนี่แบบขาวเป็นแบบทำพระเอกไป แล้วก็เลขาธิการพรรคนี่
โอ้โห
เอาไอ้เท่งไอ้ทองก่อน
คือสายปฏิบัติการล้วนๆนะ
สายปฏิบัติการเลยซึ่งถ้าอภิสิทธิ์กับต้นสนคืออยู่ในเลเวลเดียวกัน นะมัน
แต่ให้เห็นเชฟอนาคตไม่มา
ไม่มา
ต่อมาไปทาบทามอีกเหมือนกัน
ใคร
ผมเข้าใจว่าคุณอภิสิทธิ์ได้คุยกับมาดามเดียนะ
ไปป่ะมาดามเดียเนี่ย
มาดามเดียผมเข้าใจว่าตอนนี้ ในสองขาของเธอนะ
ทำไม
บางทีมันเขย่งบ้าง บางทีมันออกซ้ายบ้างออกขวาอยู่ในระหว่างการตัดสินใจ
อ๋อก็ว่าไปใครอีก
ต่อมามีการทาบทามคนนอกมาอีกคนหนึ่งมาเป็นเลขาธิการพรรคแต่ไม่จบ สุดท้ายจึงมาบอกว่าถ้าเป็นเช่นนั้น ก็ใช้กรรมวิธีใหม่ ให้ใช้กลไกขององคาพยพของรองหัวหน้าพรรค
เป็นคนขับเคลื่อน
อ้าวตอนนี้นะชัยวุฒิบรรณวัฒน์น่าจะเป็นเลขา
เลขาพรรค
พรรค นะแล้วส่วนคนนอกที่เข้ามาคุณต้องไปถามสองคนนี้ด้วยนะ
ครับ
หนึ่งคือมิสเตอร์แบง
มิสเตอร์แบงน่าจะไป
สกเก่าสสประชาธิปัตย์อยู่ฝั่งธนบ้านผม
น่าจะมา
ต่อมา นราพัฒน์แก้วทองก็ไปทาบทามกันมาแล้วปรากฏว่าคนนอกที่จะเข้ามายากต้องใช้เลือดเนื้อเชื้อไขประชาธิปัตย์
นราพัฒน์ก็
ก็เลยเป็นชัยวุฒิบรรณวัฒน์ ส่วนที่เหลือ เพื่อนข้างกายก่อนจาติกวณิช
มาไหมก่อนมาไหม
กลับพรรค
กลับใช่ไหม
แต่มาไม่สมัครด้วยแต่จะมาทำหน้าที่เป็นรองหัวหน้าพรรคปฏิบัติตามภารกิจหรือยุทธศาสตร์
แล้วก็คุณจ้ำ
คุณจ้ำสกลทีกลับ
สกลที อันนี้ก็สีสันดีนะก็ถือว่าที่เห็นทิศทางที่ดูดีหน่อยนะที่ดูดีว่ามีเลือดข้างนอกไหลกลับมาเนี่ยนะ
ครับ
คุณจ้ำนะโอ้นี่ถ้าคุณสนธิรัตน์เป็นคนใหม่ที่เข้ามาก็น่าสนใจถ้าดูได้ไอ้ต้นสนด้วยนี่โอ้ยิ่งโดดเด่น
เข้ามา ใช่
ถ้าได้มาดามแป้งโอ้นี่เด่นเลย
ก็จะเด่นเลย
นะถ้ามาดามเดียกลับด้วยก็จะสีสันแต่ถ้ายังอยู่ในแบบเดิมหรือว่าคุณกรณ์กลับก็ยังได้นะหรือถ้ายังอยู่แบบเดิมมันกระแสมันไม่ได้มันไม่ขึ้นไง
คือตอนนี้ ฟากฝั่งฟ้าเนี่ยนะกำลังไร้ที่พึ่ง เขาคุยกันถึงขนาดว่า มาดามเดียจะมาเป็นรองหัวหน้าพรรคและคุมกทม
แล้วคุณจ้ำล่ะ
คุณจ้ำสกลทีก็ดูเรื่องอื่นๆมันมีรองหัวหน้าพรรคที่ปฏิบัติตามยุทธศาสตร์และภารกิจตั้ง
ทาง ใต้นี่คุณชัยชนะเดชเดโชเหรอ
ชัยชนะเขาตีตาจองเพราะเขารู้แล้วว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ตำแหน่งเลขาธิการพรรคแล้ว ขอจับจอง รองหัวหน้าพรรคภาคใต้ นะถามว่าเดชอิศขาวทองกับเฉลิมชัยจะทำยังไง
อันนี้มาถามเลยปั๊บ เขาเนี่ยพอเห็นพูดเนี่ยปั๊บแล้วคนเดิมหัวหน้าพรรคเดิมเลขาธิการพรรคเดิมเนี่ยจะไปยังไงล่ะอยู่ยังไงเนี่ย
ไม่ใช่สภากาแฟที่เนชั่นพูดกันนะ
เอา
สภากาแฟ
ที่พรรคประชาธิปัตย์
แถวแถวตลิ่งชันน่ะเขาก็พูดกัน
ตะหลิ่งชันนี่บ้านคุณเฉลิมชัยเนี่ย ดีนะผมพอรู้ว่า ถ้าผมไม่รู้นี่ผมยังงง
เขาพูดกันบอกว่าเขาได้ข้อยุติอยู่เรื่องหนึ่ง
เออ
คนเก่า กรรมการบริหารพรรคเก่าเปิดทางให้ คนเก่าที่เป็นคนใหม่คือทีมอภิสิทธิ์เนี่ยเข้ามาโดยการโหวตให้
เอาจำง่ายๆแบบนี้เลยคนเก่า เราไม่ขวาง
เราไม่ขวางให้คุณเข้ามาแต่มีเงื่อนไขว่าให้คนเก่าที่อยู่เดิมเนี่ยมีที่อยู่ที่ยืนโดยไม่ดำรงตำแหน่งในพรรค
คุณก็ไม่ขวาง อย่าง มีเกียรติสมศักดิ์ศรีเพราะนั้น ท่านหัวหน้าพรรคเฉลิมชัยท่านเลขาธิการพรรคเดชอิศขาวทอง ไม่มีตำแหน่ง
ไม่มีตำแหน่ง
ในกรรมการชุดใหม่ส่วนเขาจะอยู่ประชาธิปัตย์ต่อหรือไม่ก็ต้องไปอีกเรื่องหนึ่ง
อันนั้น ก็แล้วแต่เขาต่อมาคนที่จะเข้าอีกคนหนึ่ง พ่อนัท บรรทัดฐาน วันก่อนเจอผมกับพี่วีจำได้ไหม
จำได้นะ
พ่อนัทเนี่ย ปลีกวิเวกออกไปรักษาตัวอยู่พักใหญ่
นานแล้วนะ
แต่จิตใจ นัทเนี่ย จะ comeback
คำเอ็กนะ พอนัดกับแม็กถามว่าผู้เฒ่า อย่างผู้เฒ่านายกชวนหลีกภัยผู้เฒ่าบัญญัติบรรทัดฐานผู้เฒ่าจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ผู้เฒ่าอย่างนิพนธ์บุญญามณีเนี่ยเอาไล่ทีละคนเลยจะไปไหนล่ะท่านผู้เฒ่าชวนหลีกภัย
เอางี้ก่อนเอานิพนธ์บุญญามณีก่อน นิพนธ์บุญญามณีเนี่ยเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขประชาธิปัตย์อย่างเข้มแข็ง
ประชาธิปัตย์เลยนะ
กรีดเลือดออกมาก็เป็นเลือดสีฟ้าแหละแต่สถานการณ์ในปัจจุบัน ขออนุญาตต้องไปพักรักษาตัวสักนิดหนึ่ง คุณดูวันดีๆนะผมเข้าใจว่าวันที่เท่าไหร่11 12เนี่ยแหละ
ก็พรุ่งนี้นะ
ครูใหญ่จะเคลื่อนไปที่สงขลา
อะไรก็พรุ่งนี้ไง
เคลื่อนไปเพื่ออะไร
ครับ ใช่ไหม
ตกปากรับคำกันแล้วก็อย่ากลับคำกันนะ
ทำนองนั้นใช่ไหม
ทำนองนั้นแหละครับ
วันจับตา ในสี่ผู้เฒ่าเนี่ยโอกาสที่นิพนธ์บุญญาณีไม่อยู่ประชาธิปัตย์เป็นไปได้สูงท่านนายกชวนล่ะ
นายกชวนเป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปัตย์ครับ
อันนี้อยู่แน่นอน
ซื่อสัตย์จริงใจประกาศมอตโต้ตั้งแต่ต้น คุณชวนจะเป็นเสาหลักของประชาธิปัตย์ต่อไปแต่บทบาทภายในพรรค
อาจจะน้อยลง
คุณชวนจะต้องลดน้อยถอยลงมาเป็นโคชชิ่ง
เพื่อให้
เป็นพระประธานไว้
ทีมชุดใหม่ได้เคลื่อน
ให้ทีมชุดใหม่ได้เคลื่อน แล้วก็มีการคุยกันเป็นการภายใน
ครับ
สองผู้เฒ่าที่เป็นอดีตหัวหน้าพรรค
ท่านบัญญัติบรรทัดฐานท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์
ผมได้ยิ
อยู่ในบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์ไหม
นว่ารอบนี้
ครับ
พ่อมาร์ค
คุยเองเลย
เป็นคนดำเนินการเองและคุยกันตกลงกันว่า สองท่านนี้
ครับ
จะถอยฉากจากการเมืองและก็ตำแหน่งภายในพรรค
แต่อยู่พรรคแต่ต่อยมาเหมือนว่า
เป็นสมาชิกพรรคครับ
ปาร์ตี้ลิสต์คือลำดับต้นๆให้คนอื่น
ปาร์ตี้ลิสต์ก็ไม่ลงครับ
ไม่แต่ให้เปิดทางให้คนอื่นไง
เปิดทางให้คนอื่นครับสองท่านเนี่ยจะเปิดจิตใจ
เพื่อเปิดทางให้คนอื่นที่เข้ามาใหม่ได้มี
ใช่
ลำดับปาร์ตี้ลิสต์ที่แบบเลขตัวเดียวไงเพราะไม่นั้นแล้วมันต้องต่ออีก
ใช่
3-4 นั่นนะท่านหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคนายกชวนอดีตหัวหน้าพรรค
รอบนี้ประชาธิปัตย์จะฟื้นกลับมาแล้วจะเป็นพลัง
ครับ
ที่จะดึงนักการเมืองรุ่นใหม่เข้ามาหรือไม่ก็เป็นโจทย์ท้าทาย ตอนนี้ทีม พรรคกล้าที่เป็นคนรุ่นใหม่ก็เข้าไปช่วย
อ๋อทีมคุณกรเดิม
ก็เข้าไปช่วยนะครับทีมคุณอภิสิทธิ์ที่เป็นคนรุ่นใหม่ก็เข้าไป
คุณเนี่ยคุณไอ้ประชาธิปัตย์เดิมไปไหมคุณเอ๋ คุณเอ๋ที่รวมไทยสร้างชาติเนี่ยคุณเอ๋
ผมว่าคุณเออรรถวิทย์เนี่ย
อรรถวิทย์เนี่ยเป็นไง
กำลังอยู่บนรอยทางแยก
ระหว่าง
ระหว่างตอนนี้
อยู่ที่เดิม
อยู่รวมไทยสร้างชาติมันจะไม่เหลือใครแล้วนะ
<laughs> ก็เหลือ
รวมไทยสร้างซากแล้วนะตอนนี้เขาพูดกันอย่างนั้นนะ
ไอ้นั่นก็แรงไปก็ต้องสร้างชาติ
มันจะไม่เหลือเพราะชิ่งหนีกันไปหมดแล้ว นะครับมีอย่างเดียวคือพีรพันธ์จะเดินหน้าต่อไปยังไง
พีรพันธ์อภิสิทธิ์กลับพีรพันธ์กลับประชาธิปัตย์ได้ไหม
พีรพันธ์กลับประชาธิปัตย์ได้ไหมผมว่าด้วยความเป็นคุณพีรพันธ์นะ
กับพิสิทธิ์อะ แล้วก็อีโก้
เขามีความเข้มแข็งในตัวเขาอะผมว่ากลับยาก
เขาเคลื่อนพรรคตัวเองดีกว่า
เขากลับยาก
เพราะนั้นรอดูการฟื้นฟูของพรรคประชาธิปัตย์ว่า หลังจากเริ่มมีการเลือกหัวหน้าพรรควันที่ 18 แล้วเนี่ยเลขาธิการพรรคจะเป็นใครนะตอนนี้ค่อนข้างที่จะน้ำหนักมีมากสุดอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคคุณชัยวุฒิจากตากเนี่ยจะเป็นเลขาธิการพรรคแล้วก็จะกลับมาฟื้นฟูประชาธิปัตย์ได้มากน้อยแค่ไหนต้องดูองค์คาพยพคนใหม่ๆคนเก่ากลับมายังไงมีคนใหม่ๆมีเลือดใหม่เข้ามาเสริมมากน้อยแค่ไหนในการฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นสถาบันทางการเมืองอยู่มา 90 ปีแต่เบรกหน้าฮะมาดูที่ว่าหลังฟื้นฟูแล้วเนี่ยเขาจะบินยังไง ว่าด้วยการบินไทย เป็นการบินของใครใช่ไหมบินไทยเนี่ยของใครกันแน่เจ้าของกระทรวงการคลังถือหุ้นใหญ่
ใช่
แต่ ก็ขับเคลื่อนยังไม่ได้ส่วนอีกฝ่ายไม่มีหุ้นแต่บอกว่าเป็นเจ้าของการบินไทย เบรกหน้าครับ